Hello ก็สวัสดีค่ะทุกคนคะมาเจอกับมีใน channel ของมีกันอีกแล้วนะคะ จะเป็นตัวนี้เลยนะคะ INGA Tattoo Cushion นะคะ สี Neutral Beige ยี่สิบสอง เอ็น นะคะ อันนี้นะคะก็คือจะเป็นแบรนด์เกาหลีนะคะ แล้วก็เมย์เคยเห็นสาวๆเกาหลีรีวิวใน YouTube อะไรอย่างเงี้ยก็จะรีวิวเป็นตัวรองพื้นอะไรมาก่อนนะคะ เมย์เพิ่งมารู้ว่าเฮ้ยเขามี cushion ด้วยอะแก แล้วก็เราต้องรีบรีวิวแล้ว เพราะว่าช่างก่อสร้างเริ่มทำงานแล้วนะคะ ก็นั่นแหละเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าค่ะโอเค เมย์ก็ไปล้างหน้ามาเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาลองตัวนี้กันเลยเนาะ ก็อย่างแรกนะคะที่เมย์จะลงก็คือจะเป็นสกินแคร์ก่อน เมย์จะใช้ทั้งหมดเนี่ยสามตัวด้วยกันนะคะ เป็นสามตัวนี้เนาะ ตัวแรกที่จะลงเลยก็คือจะเป็นตัวนี้ ก็คือจะเป็นไฮยานะคะ แล้วเดี๋ยวก็จะรอให้ทุกอย่างเซ็ตตัวประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วเราก็จะมาลง cushion กันนะคะ แล้วก็จะเป็นวิตามินซีตัวนี้นะคะของเดฟินิเนาะ ก็จะเป็นแบบว่าเนื้อแบบนี้นะคะ แล้วก็พัดให้สกินแคร์แบบแห้งนะคะ ครีมกันแดดตัวนี้ ก็ลงกันแดดไปเรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าก็จะได้ประมาณนี้ ก็คือเป็นคนมีรูขุมขน แล้วก็มีรอยสิว มีหลุมสิวด้วยช่วงหลังๆ เฮ้ย เป็นหลุมสิว เดี๋ยวเมย์จะรอประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ ให้ทุกอย่างเซ็ตตัวแล้วก็จะมาลง cushion เนาะ นี่ก็ซื้อมาเพราะว่าตอนที่เห็นใน Shopee เนี่ย มีสีนี้สีเดียวที่เหลืออยู่นะคะ ก็เดี๋ยวราคาดีมากๆนะคะ เมย์ได้มา สองร้อยห้าสิบ บาท เป็นพัฟของเขา แล้วก็กระจกเนี่ยก็มีแผ่นเคลือบติดอยู่นะคะ ก็ลอกออกเนาะ นี่นะคะ ด้านในจะเป็นแบบนี้ เฮ้ย แผ่นข้างล่างเขาก็มีแบบสลักว่าอิงกะเหมือนกันนะคะ วิธีก็คือกดนั่นเองนะคะ เมย์ไม่รู้ว่าต้องกดแรงแค่ไหนเนาะ อ่า ออกมาแล้ว นี่นะ เดี๋ยวลองเท่านี้ก่อนละกันเนาะทุกคน อ่า เดี๋ยวเมย์จะลองสวอชก่อนนะคะ นี้ดูแบบว่าเขาออกซิไดไหมนะ เป็นสีประมาณนี้ เมย์ว่าสีเข้มกว่าหน้า บีบแล้วแบบว่าน้องลอยกระเด็นออกไปด้วยอ่ะ หนึ่งปั๊มแบบนี้
Take over my head. I'm looking through my anxious mind for something.
อืม ก็ใช้ได้นะคะ แต่ว่าเรื่องสีเมย์ว่าสีนี้เข้มไปหน่อย คือปกติเมย์จะใช้สีเป็นเบอร์ ยี่สิบสาม เอ็น นะคะ แบรนด์เกาหลี แต่ตัวนี้ขนาด ยี่สิบสอง เอ็น ก็ยัง ยังเข้มอ่ะ อ่ะ อันนี้ให้ดูการปกปิดแล้วก็ texture ของผิว ปกปิดดีมากๆนะคะ อ่ะ อันนี้ before อันนี้ after ฝั่งที่ลง cushion นะคะ เมย์ว่าได้แล้วก็สีเขาค่อนข้างที่จะเข้มก็เลยจะใช้ง่ายในผิวของสาวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แบบนี้นะคะ ถึงสีจะดูเข้มแต่ว่ามันก็ยังใช้ได้อยู่แต่เมย์กลัวว่าหลังจากเนี้ยเขาจะเข้มขึ้นไปอีกนะคะ ก็เลยเออเดี๋ยวรอบหน้าต้องซื้อสีที่สว่างกว่านี้ละกัน ดูดิขนาดตัวเมย์คล้ำอะหน้าก็คือเหมือนจะคล้ำกว่าตัวไปเลยนะ ผิวเมย์เป็นคนที่ผิว neutral นะคะ แล้วก็เป็นคนที่ผิวค่อนไปทางแห้งด้วยก็เลยจะลงบำรุงแบบเยอะเนาะแต่เมย์ชอบแบบ cushion ที่เป็นแผ่นๆแบบนี้นะเมย์รู้สึกว่าสะอาดเผื่อเราใช้เสร็จแล้วก็เอาอะไรมาเช็ดทำความสะอาดได้ง่ายด้วยนะคะ แต่ว่าเช็ดแล้วอย่าให้แบบพวกน้ำยาทำความสะอาดไหลลงไปในรูก็พอ ให้ผิวแบบ semi matte การยึดติดกับผิวค่อนข้างสูง แล้วก็ให้ผิวที่ smooth นะคะ แล้วก็เป็นปกปิดได้ดีด้วยนะคะ จุดด่างดำหรือว่า flaws บนผิวต่างๆ ได้ดีนะคะ ลงไป layer เดียว
And now we go our separate pathways.
อันนี้ก็คือเป็น cushion ที่แหกกฎทุกวงการ cushion เกาหลี เพราะว่าสีไม่ไม่สว่างขาวเวอร์อะทำสีค่อนข้างที่จะเข้มเลยเอาจริงเมย์ว่าเป็นสีสไตล์แบบ cushion แบรนด์ไทยเลย ผิวที่ได้ผิวสวยมากเอาจริง ก็น่าจะได้ semi matte จริงๆ แต่ด้วยความที่เมย์ลง skincare ต่างๆ จนผิว glow มากๆ ไม่ได้ลงแบบ skincare เยอะๆเลย ลง cushion อย่างเดียวนะคะ ก็อาจจะได้ผิวที่ matte ไงเวลาเรามาเที่ยวต่างประเทศนะคะ play safe ที่สุดก็คือต้องเซ็ตแป้ง ตอนนี้นะคะ สิงคโปร์ ยี่สิบเก้า องศาฝนตกตลอดก็คืออากาศค่อนข้างที่จะชื้นเลยนะคะ ค่า ยู วี จัดว่าสูงแต่ว่าไม่สูงเท่าไทยนะทุกคนประมาณ หก เนาะแล้วค่าความชื้นคือสูงมากๆนะคะ แปดสิบสอง เพราะฉะนั้นเมย์ก็เลยจะเซตแป้งแล้วก็แต่งหน้าค่ะ ก็กลับมาแล้วนะคะ ไปแต่งหน้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ เมย์ก็มีการเซตแป้งเนาะ จะเห็นได้ว่ายังเห็นรูขุมขนอยู่นะคะ แต่ว่าผิวที่ได้ก็คือ matte ขึ้น เพราะว่าเมย์เซตแป้งด้วยแหละ texture ผิวที่ได้หลังจากลงเมย์รู้สึกว่าก็ไม่ได้แบบพรางรูขุมขนอะไรเลยนะคะสำหรับ cushion ตัวนี้แต่งานผิวที่ได้สวยจริงๆ พูดเลยว่าให้ผิวที่ดูไม่หนาไม่โบก อันนี้จะเป็นเบอร์ ยี่สิบสอง เอ็น เนาะ ผ่านไปครึ่งชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวมาดูว่า oxidize ไหมเนาะ ก็นี่ทุกคนให้เทียบสีดูเลย ที่ลงผ่านไปครึ่งชั่วโมงแล้ว อันนี้ที่ลงใหม่นะคะ สังเกตได้ว่าเขา oxidize เยอะอยู่นะทุกคน เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าใครที่ผิวประมาณเมย์เนี่ย แนะนำว่าให้ซื้อเบอร์ที่สว่างกว่า ยี่สิบสอง เอ็น ไปได้เลยนะคะ เมย์ว่าเขา oxidize ไปประมาณแบบสองเฉดเลยอะเดี๋ยวเราออกไปข้างนอกแล้วก็ไปทดสอบกันนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมงตรงนะคะ แล้วเดี๋ยวเมย์ก็จะไปทำนู่นทำนี่แหละ เดี๋ยวกลับมาอัปเดตนะคะ โอเคค่ะ ฮัลโหล ก็กลับมาแล้วนะคะ ก็หกชั่วโมงแล้วทุกคน นี่ก็คือหน้าก็เป็นแบบนี้เลย เมย์ว่ามันผิวสวยกว่าตอนแรกที่ทา ชอบเลยอันเนี้ย สีก็ได้อยู่นะ สีนี้จริงๆแล้วก็ได้แหละ อ่ะ อันเนี้ยเมย์ให้กี่คะแนนดี เออ จริงๆก็สิบเต็มสิบแหละ ไม่มีอะไรจะหักนะคะ ถ้าใครอยากจะซื้อก็ตำเลย เพราะว่าราคาตอนนี้จะอยู่ที่ประมาณกดโค้ดส่วนลดแล้วไม่ถึงสองร้อยทุกคน ราคาดีมาก ทำได้ขนาดนี้ ไม่เป็นคราบอะไรเลยดูดิ เนี่ย ไม่มีคราบไม่ตกร่องไม่อะไรเลย ไม่รู้ว่าเขาดังไหมนะในเกาหลีแต่เมย์รู้สึกว่าเขาทำออกมาดี เกินราคาไปแบบไปไกลมากๆอะ cushion แบงค์ไทยก็ยังราคาไม่ดีเท่านี้ เอาจริงๆบางตัวนะ อืม ผ่านค่ะ
No, no. Used to be each other's best friends. Yeah. And now we go our separate paths.